เออผู้สาวมาใส่ว่า
มาจะใส่กระไดตัวใหญ่เหรอ
เอ้า
ผู้หายปะ
นี่ก็บอกก่อน นี่ก็บอกก่อนจริงแท้เนาะ
โอ้ยบอกผู้หายไงเอ้ย
เอามาปีก่อนมันห่อนอยู่
ว่าวกวนตีนเนาะไปเสียเขา จะกินบ่นี่แหนมเนืองน่ะจะกินบ่
จริงจริงจริง
ไป ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนก็ฮ้อนเว้าก็กวนตีน
อืมสะเนาะ
น้ำก่อน เออวันนี้อยากชูสาวสองคนไปกินก่อน
สิมาก็มาเด้อ
นั่งค่ะนั่งค่ะแล้วที่อาจะไปเอาตังค์
โตกับคนนี่ อืมประเข้ากันเลยเนาะ เร็วๆแน่ฮอน ทั้งหิว ซ่าอยู่
บ่มีพัดลมเหรอฮึ
จาก
มันมาฮ้อนมา
ป้ายป่าเราก็งามเนาะก็จะอยู่กันแต่คนเนาะ
แม่นเราอยู่ผู้เดียวบ่
อยู่ผู้เดียวเมืองโซฟากับคนไหม
อืมแต่ที่ตน
อุ้ยมาแล้ว
บอกเพื่อนกูบอก
บอบ่ได้เว้าว่า
บ่ได้เว้า
ไอ้ายคือรอแท้ กินข้าวกับอีหยังหึ
ที่เขายังคือรอ
เป็นเขาก็อันนี้ละ
ใส่ครีมหยัง
จิ้มหนาเขา
เอามาเบิ่งแหน่ก็อยากหนาขาวคือกันเด้นี่ โอ้ยเฮ็ดแล้วๆเนี่ยอยากกินแล้ว
กูสิเข้าไปหาพ่อกูบอก
อ้าวเว้าแบบนี้
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ผู้เดียวเด้อ
เดี๋ยว เว้าแบบนี้ เห็นว่ารอซื้อได้นี่ก็เลยบ่เครียดคนเราทำอะไรก็ไม่ผิดเนาะอืม โอเค
มาสวยอ่ะเนี่ยสักคนเนี่ย
แซวคนใดล่ะ
ก็หันก็ได้
คนใดก็ได้เสี่ยวบ่ได้บ่
อ่ะ นะสันสีซอย
สู่
เจ้าคือเตี้ยแท้
สู่บ่เลือกกูแหม
เออ
ซอยกันซะ สูเป็นครูเว้นครูกรรมนะสู โอ้เป็นตาแซ่บเนาะ
อืม ใส่มีดไปนี่
กรรไกรก็บ่เอามาไปเอามาแม่
กรรไกร กรรไกรก็บ่เอามา
แขวกัดกันก็ได้
มีแขวอยู่บ่เด่น
อืม
ใส่แขวมาเบิ่งดูเป็นตะล็อกหัวนมได้บ่
แล้วไก่
อุ้ยเนาะ
จะกินง่ายวะเนาะ อืม
เนี่ย
ได้แล้ว
เห็นอะไรอย่างนี้เนาะ
อืมเสร็จให้เขาเนาะ
อ๋อ ข้อยสิได้กินจักเทื่อบ่นี่คือบ่ป้อนข่อยแหน่
นี่มืออยู่คือบ่บ่คือบ่กิน
เอา คือว่าจั่งซี้ อ้ายกูนี่แหม โอ้ย เอิ้นเขามาเฮ็ดหยังก็บ่รู้กูละงึด กินเองก็ได้วะ
มันจะกินตัวนี้
เอา คือบ่ใส่อันนี้ให้ข่อยนำแหน่
มันจะว่าว่ากินอันนี้เลย
เอามา กินก็กิน กูมาสูนแท้เนาะ
ผู้สาวมาแต่ไส
จากแล้ว
ป้อนเขาแท้ซั่นบ่จัก โอ้นิสัยเนาะ หามึง
อืม
ไปจักหลานติ
นะ
หลาน ลูกปอปริญญาแหม ศิลปินวันรุ่งมีเดียแหม
เอา
บ่จักติ
บัว
โอ้ไปวนจีบเขา เขาสิมาร้องเพลงเขามาแต่กรุงเทพใหม่ๆนี่
มากับกูแค่เอ้ยกูไปก่อนละ
ไปแม่มึงใส่
<laughs> เอา
ย่านโควิด ย่านมันก็บ่ทันนั่นแหละมันติดหมดแล้ว
เอาอีหยัง คนที่มันผี
อิหยังนี่
เอา
ห้องมาหยังนี่
งงเลย
อ๋อ
งง
วันนี้สิไปไสมานั่ง อ้ามึงเขาว่าเขามาจากกรุงเทพก็สิแล่นหนีจากรถ ยามอยู่กรุงเทพขอผ่าป่าเขาเบิ่งแน่ล่ะคือบ่ย้านโควิด
อ่ะ หาปลาเนาะ
หากินใส คนนี่คันมาแต่กรุงเทพมาแต่พื้นที่นั่นก็ย้านไว้ก่อน ย้านจนว่ารังเกียจเขาลูกหลานก็สร้าง อันนี้ สิมาร้องเพลงกำลัง เฮ็ดห้องบันทึกเสียงอยู่ อัดพ่อไปแล้วอัดให้ลูกบัด พ่อกำลังเตรียมเพลงให้อยู่เด้อเพลงใหม่ ปอปริญญาอีลาสิว่างไหนก่อน
แพ้วจ้ะ
น้องแพรวอันนั้น
ปอจ้า
น้องปอกับน้องแพรวเอาผู้ใดเป็น เอฟ ซี แฟนคลับ สองคนนี่ติดตามเด้อสิมีเพลงหยังซิงเกิลออกมาใหม่ๆเร็วๆนี้
อ่ะฝาก
ห้องแล้วบัดใดก็เฮ็ดบัดนั้น
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ฝากตัวด้วยค่ะ
กินอีกบ่
บ่กินละ
เหรอ
อ้ายรังเกียจนั่นน่ะ